สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับผมอาร์ตครับที่ปรึกษาฝ่ายขาย บริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับ Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ วี Drive เกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันครับที่เรียกได้ว่าชุดแต่งยอดฮิตที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวนะครับ โฟร์ วี Drive ดีๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งพลาดไม่ได้กับคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ แล้วตอนนี้ครับอาร์ตอยู่กับ Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ วี Drive คันนี้แล้วนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นรถที่กำลังจะส่งมอบนะครับต้องขอบคุณลูกค้าคนพิเศษของเราด้วยนะครับคุณมูฮัมหมัดมินเดนนะครับลูกค้าจากจังหวัดสตูลนะครับที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลรถใหม่คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นกระบะ single cab นะครับเกียร์ออโต้ โฟร์ วี Drive ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับจะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องยนต์จะเป็นดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับแรงบิดค่อนข้างสูงเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันนะครับที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยช่วยระบายความร้อนได้เร็วนะครับแล้วก็อัตราการเร่งที่ตอบสนองได้จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรนะเริ่มจากด้านหน้านะครับฝากระโปรงก็จะเป็นโลโก้นะครับ Triton Sport นะครับสีดำอะคริลิกแบบนี้นะครับแล้วก็ติดให้เนียนๆเลยนะครับตัดกับตัวรถ สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ยังเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟหน้า นะครับโรงงานก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะครับจะเป็นแสงสีส้มๆนะครับแล้วก็เราก็เพิ่มเข้าไปนะครับก็คือข้อไฟหน้านะครับสีดำแบบนี้เพิ่มความดุดันเข้าไปแล้วก็ตัดด้วยโลโก้ไททันสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ลูกค้าโทรมาสอบถามเยอะมากๆเลยนะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ Hammer นะครับมาพร้อมกับ ไฟ แอล อี ดี แบบนี้คู่หน้านะครับแล้วก็หูลากนะครับโอเมก้านะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มเป็นหูลากตัวรถให้ด้วยอีกสองจุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกรอบป้าย Ralliart นะครับแล้วก็มุมมุมตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับสีส้มนะครับถ้าเราเปิดไฟหน้าก็จะเป็นไฟหรี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเพิ่มให้ส่องสว่างนะครับในขณะที่เราต้องเดินทางตอนกลางคืนนะครับเรียกได้ว่าชุดแต่งตัวเนี้ย ฮิตมากๆตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามก็จะถามตัวนี้เป็นหลักก่อนเลยนะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับแบบหมุดสีดำด้านอันนี้เราก็เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ นะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างครับโอ้โหเรียกได้ว่าคันนี้จัดเต็มเลยนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นของเลนโซ่ขอบ สิบหก นิ้วนะครับเป็นรุ่นคอปบ้านะครับรัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ All Terrain นะครับอันนี้จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับออกรถกับมาเนี่ยถ้าเป็นยาง บี เอฟ นะครับก็จะเป็นยางของ Made in ยู เอส เอ แน่นอนนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายาง บี เอฟ เนี่ยมันมีผลิตอยู่ สอง ที่นะครับก็จะมี Made in Thailand กับ Made in ยู เอส เอ นะครับแต่อาร์ตส่งมอบค่อนข้างเยอะพอสมควรก็เลยได้ราคาพิเศษมานะครับสำหรับลูกค้าที่จะออกรถอาร์ตนะมั่นใจได้เลยว่าอาร์ตแถม บี เอฟ Goodrich Made in ยู เอส เอ แน่นอนนะครับแล้วก็ไซส์ยางนะครับอันนี้ก็จะเป็น สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับรถคันนี้ไม่ได้ยกนะไม่ได้ยกนะครับแค่นี้ก็สูงแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูจาก YouTube นะครับอาร์ตก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับก็จะพอดีเสมอเก๋งนะครับลูกค้าหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมดูรถเตี้ยจังนะครับเป็น low rider หรือเปล่าเปล่าครับอาร์ตสูงเองนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับอาร์ตก็เพิ่มในส่วนของ weather guard นะครับสองชิ้นไปให้แล้วก็ฟิล์มอันนี้เราก็ติดฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะครับว่าจะติดความเข้มเป็น หกสิบ สี่สิบ หรือ แปดสิบ หกสิบ นะครับฟิล์มเรารับประกันให้ เจ็ด ปี ฟิล์มมีปัญหาเหี่ยวย่นเป็นรอยนะครับอันนี้เราก็เคลมให้ด้วยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างครับลายสุดฮิตลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเรามีลายสติกเกอร์ข้างรถให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะครับหรือว่าถ้าต้องการที่จะเพิ่มเติมนะครับในส่วนของชื่อประกอบการตรงนี้ นะครับอ่าเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวมินเดน Family นะครับแล้วก็ด้านท้ายกระบะตรงนี้ก็จะเป็นชื่อลูกค้านะครับเป็นคุณมูฮัมหมัดมินเดนนะครับลูกค้าสามารถที่จะ custom ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับก็จะเป็น roll bar นะครับเป็น roll bar แขนยาวนะครับของ Outlander แล้วก็มาพร้อมกับตะแกรงบรรทุกของด้านบนนะครับก็จะเป็นของ Outlander ด้วยลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นเสมอเก๋งหรือว่าจะเอาสูงกว่าเก๋งนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับส่วน ด้านข้างตรงนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับก็จะเป็นบันไดเหล็กนะครับแบบตะแกรงนะครับอาร์ตก็ติดตั้งเข้าไปให้ด้วยแข็งแรงทนทานนะครับสามารถขึ้นเหยียบได้จริงนะครับ นะสามารถขึ้นเหยียบได้จริงแข็งแรงมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับก็จะเป็นเบ้ารองมือ Kevlar นะครับแบบนี้นะครับตัดด้วยโลโก้ All New Triton นะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนด้านหลังก็เหมือนกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กเลนโซ่ขอบ สิบหก นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ นะครับเป็น Made in ยู เอส เอ ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ และในส่วนด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับอาร์ตก็ติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner ครับพร้อมกับหูล็อกนะครับเป็นของ Mitsubishi Motor แท้เลยนะครับเวลาที่ลูกค้าต้องการที่จะรัดของก็สามารถเอาเชือกผูกตรงนี้ได้นะครับก็จะมีฝั่งละสามจุดครับสองข้างก็หกจุดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของเดิมนะครับพวกกันชนต่างๆที่อาร์ตถอดออกไปอันนี้ก็อาร์ตก็คืนให้ด้วยนะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างครับก็จะเป็นครอบฝาท้ายครับสวยๆแบบนี้ดำด้านเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับตัดกับตัวรถสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ครับ m y w e t Clean Diesel นะครับก็เป็นรุ่นของเครื่องยนต์เรานั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนกันชนท้ายตรงนี้นะก็เรียกได้ว่าสุดฮิตเหมือนกันนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายทรง hammer นะครับมาพร้อมกับหูลากโอเมก้านะครับ แบบนี้แข็งแรงทนทานครับสามารถลากใช้งานได้จริงแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จะติดในกรณีที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ด้วยเพิ่มความส่องสว่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นหัวบอลนะครับเอาไว้ลากจูงนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วติดต่อเข้ามาบอกอาร์ตมาเลยนะว่าอยากได้ แป้นเป็นสีดำหรือสีแดงนะครับเพราะว่าเรามีสองสีนะครับก็จะเป็นสีดำกับสีแดงเลือกได้แต่ถ้าส่วนตัวแล้วเนี่ยอาร์ตชอบเป็นแบบสีแดงมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ match กับหูลากทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีแดงด้วยอันนี้ก็สามารถเอาไปลาก ลากเรือได้ลากรถได้นะครับลากรถพ่วงได้นะครับอันนี้ก็แข็งแรงน่าดูนะครับนะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าอาร์ตมี option อะไรที่แถมไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูอะไรครับแล้วตอนนี้ครับอาร์ตอยู่ภายในรถของ Mitsubishi Triton แล้วนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น พวงมาลัยนะครับ พี วี ซี สาม ก้านนะครับแล้วก็มาตรวัดอันนี้ก็จะเป็น standard สีดำด้านนะครับแล้วก็เราเพิ่มสวิตช์นะครับไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้าไปนะครับก็จะเป็นหน้าจอ Android นะครับรองรับ กล้องมองภาพด้านหลังในขณะที่เราถอยจอดนะครับจอ Android ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ Google Map ได้เพียงแค่ลูกค้านะครับมีโทรศัพท์มือถือนะครับที่สามารถต่อ Hotspot ได้นะครับเราก็ปล่อยสัญญาณนะครับเชื่อมต่อไปที่จอตัวนี้ได้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะกด Navi นะครับดู Navi ดู YouTube Netflix Disney Plus ได้ด้วยนะครับก็สร้างความบันเทิงได้ตลอดเส้นทางเลยนะครับที่เราเดินทางนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้สำหรับ Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ วี Drive คันนี้ก็คือ Diff Lock นะครับอันนี้จะเป็น Diff Lock ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับก็ดีมากๆสำหรับสายลุยนะครับแล้วก็ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ Easy Select โฟร์ วี Drive นั่นเองนะครับทำงานควบคู่กับ Diff Lock ตรงนี้นะครับสวิตช์ก็จะอยู่ด้านข้างผมฝั่งนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้หนึ่งอย่างครับเราก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับเวลาที่ลูกค้านะครับ เดินทางแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับต้องการที่จะเรียกดูนะครับภาพหน้ารถนะครับหรือว่าจะใช้เป็นหลักฐานนะครับอันนี้ก็ดีมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับเวลาที่ลูกค้านะครับต่อประกันปีต่อไปด้วยนะครับก็จะมีส่วนลดด้วยสำหรับลูกค้าที่ติดกล้องนะครับแล้วก็เบาะนะครับที่นั่งอยู่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังแบบไวนิลนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะอิสระแยกนะครับ สองฝั่งนะครับปกติทั่วไปก็จะถ้าเป็นรถหัวเดี่ยวทั่วไปก็จะเป็นเบาะยาวนะครับแต่ถ้าเป็น Single Cab โฟร์ Wheel นะครับก็จะเป็นเบาะแยกนะครับก็อิสระเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับอาร์ตก็อัปเกรดให้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทครับ built-in แบบนี้นะครับมาพร้อมกับปุ่มนะครับ ค้นหารถนะครับสมมุติเวลาที่เราไปจอดรถนะครับแล้วเราหาไม่เจอว่ารถอยู่ตรงไหนเราก็กดหาตัวรถได้เลยเราก็แถมให้ทั้งสองอันเลยนะครับเป็นของ Mitsubishi นะครับอันนี้ก็ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเดิมๆก็จะเป็นกุญแจเหล็กครับไม่มีรีโมทไม่มีอะไรอ้าวลืมบอกไปกุญแจรีโมทตัวนี้เนี่ยอาร์ตก็อัปเกรดให้นะครับมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็ระบบจัดสตาร์ทให้ด้วยนะครับสมมุติว่าในกรณีที่ลูกค้านะครับโดนโจรกรรมรถนะครับเอากุญแจผีมาไขนะครับไม่สามารถที่จะไขได้นะครับเพราะว่าอันนี้เรามาพร้อมกับระบบกันขโมยแล้วก็ระบบตัดสตาร์ทด้วยนะครับราคาขนาดนี้ เจ็ดแสนสี่พัน นะครับอาร์ตว่าพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหาอยู่อาร์ตฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Triton Single Cab โฟร์ Wheel Drive นะครับแต่งเต็มชุดแต่งแฮมเมอร์นะครับอาร์ตว่าคุ้มค่าเงินในกระเป๋าที่ลูกค้าจ่ายแน่นอนครับผมถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับ Mitsubishi Triton Single Cab โฟร์ Wheel Drive เกียร์ออโต้คันนี้แต่งเต็มอีกหนึ่งคันนะครับถูกใจคุณผู้ชมกันใช่ไหมครับถ้าลูกค้าต้องการนะครับขอใบเสนอราคาสามารถทักมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะครับ เอ็ม ไอ ที เอส ยู ดอท เอส ที เอ็ม ครับการันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน ห้า นาทีนะครับหรือว่าต้องการโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอาชีพนะครับรายได้นะครับว่าจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าโทรมาเลยครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด หก แปด ครับหรือจะตามไปพูดคุยกันในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้างนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.